นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแถลงภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคกรณีที่7 สสของพรรคไม่ปฏิบัติหน้าที่และความรับผิดชอบที่มีต่อพรรครวมทั้งฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมตามข้อบังคับของพรรคกรณีที่สมาชิกของพรรค7คนกลุ่มดาวฤกษ์6คนนำโดยนางสาววทัญญาวงศ์โอภาสีหรือมาดามเดียสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและนายสมพงษ์โสพลสสระยองดำเนินการอาจเข้าข่ายไม่ปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อพรรคและอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมของพรรคกรณีโหวตสวนมติพรรคร่วมรัฐบาลในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้านนายไพบูลย์กล่าวต่อว่าทั้งนี้เพื่อให้ชัดเจนได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาคณะหนึ่งซึ่งมีตนเป็นประธานให้ดำเนินการเชิญทั้ง7คนเพื่อมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและเชิญผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบภายใต้การยึดกฎหมายรัฐธรรมนูญและระเบียบข้อบังคับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและข้อบังคับสมาชิกพรรคโดยมีระยะเวลาตรวจสอบ15วันเมื่อได้ข้อสรุปจะเสนอต่อกรรมการบริหารพรรคเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง ทั้งนี้หากฝ่าฝืนบทลงโทษในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นไม่มีบทลงโทษแต่ในฐานะสมาชิกพรรคที่ต้องอยู่ร่วมกันต้องปฏิบัติตามข้อบังคับเพื่อที่จะได้สิทธิ์ต่างๆของพรรคตามที่เป็นสมาชิกพรรคและต้องร่วมมือตามจิตสำนึกอุดมคติในฐานะเจ้าของพรรคร่วมกันโดยหัวหน้าพรรคได้กำชับอยากให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎรและข้อบังคับของพรรคโดยรายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐแจ้งว่าในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคที่มีพลเอกประวิตรเป็นประธานด้านพลเอกประวิตรแสดงท่าทีไม่พอใจต่อการกระทำของสสกลุ่มดังกล่าวเป็นอย่างมากและกล่าวตอนหนึ่งว่าโหวตอย่างนี้รับไม่ได้แล้วไม่ต้องโพสต์อะไรอีกอย่างนี้มันต้องขับออกไปรับปากเขามาเขาให้เราเต็มที่แต่เรามีปัญหาพรรคเสียหายต้องมีบทลงโทษทำไมตอนถามในการประชุมพรรคเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ว่ามีปัญหาอะไรแล้วทำไมไม่บอกส่งผลให้คณะกรรมการบริหารพรรคที่ร่วมประชุมต่างนิ่งไปครู่หนึ่งเพราะไม่ค่อยเห็นการแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวแบบนี้ของพลเอกประวิตรค่ะ